อ่าครับรีวิวสไตล์ touronthai ดอท คอม วันนี้มามาที่ร้านดาบอู๊ด ดูเมนูก็รู้ครับว่าเป็นอาหารประเภทไหนครับออกแนวอ่า โอ้อาหารพื้นบ้านนะครับ แวบมันมีอะไรครับ ลักษณะจะเป็นปลาทอด
อันนี้คือปลาใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นปลาเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นผักครับ
อยู่อยู่กับไม้ไม้
วับนั่นมันอะไรนะครับ
เนื้อครับ
ดูดำๆเข้มๆอันนี้มันเนื้อนะหมูหมู
เนื้อผัดป่วยรสครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นไก่ครับผม
เอาวางเลยครับวางมา แมว
ไม่เห็นปลา
อ่า
นี
อะไรนะปุซูชิปลาคัง
่ ชีปลาคัง
คังโอ้โหดูหน้าตา
เสร็จแล้วยังนี้หน่อย
ว้าวขาวฮะ แง่ว โอเคจัดไป ครับเดี๋ยวเรามาลองชิม เนื้อเนื้อ
แกงป่าไก่ใช่ไหมครับ
หมอแกงป่าไก่
ใช่ครับ
งับเข้าไป ออกหวานหวานนิดๆนะอืม อืมอร่อย
เนื้อขึ้นช่าย
ไก่เป็นไงพี่ขอเสียงหน่อย
ไก่โอเคครับ
โอเคเหรอ
ก็ ดิอร่อยครับรสชาติเข้มข้นแต่มีหวานนิดนึง
น่าอมหวานนะรู้สึก
ติดหวานนิดนึง
แต่ผมจิ้ม
อืมเหมือนกันเลยกำลังจะชิมใช่ไหม
ก็อะไรไม่รู้เดี๋ยว แวบอันนี้มันเฮ้ยมันหมูนะ
ปลา ปลาปลาครับชูชี
ปลาเหรอแก
ชูชีปลาคัง ไอ้น้องเก้ง โทษนะอ๋อนี่
เก้งเหรอ
เก้งใช่ไหมผมว่าแล้วเก้งน้ำมันหอยนี่ไง
เก้งน้ำมันหอยครับอ๋อนึกว่าหอยผัดน้ำมันเก้งนะครับ
อืม
ฟึบ เงียบ
โอ้โหต้มยำที่นี่มันอร่อยวะ
อืมอืมอืมอันนี้จี๊ดจี๊ด
อะไรจี๊ดครับ
อันนี้จี๊ดครับ มี
อ๋อพี่สุ
ติดรส
จี๊ดเหรอ
นี่กินมา
จัดจัดประมาณหนึ่ง
ข้างนี้เลย
ของจืดก็จะ กับปลาทอด อ่าโอเคครับ